สวัสดีนักเรียนเกรดทูทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับ teacher Jerawat ในรายวิชา Insight Music นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ teacher จะให้นักเรียนเก็บคะแนนนะครับ โดยการอัดคลิปวิดีโอร้องเพลง Goin' on a Lion Hunt นะครับ เมื่ออัดเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งลงในไลน์กลุ่มนะครับ เดี๋ยว teacher จะเข้าไปตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะครับ สำหรับนักเรียนบางคนที่มาเรียนที่โรงเรียนแล้ว teacher สอบที่โรงเรียนแล้วนะครับ นักเรียนก็ไม่ต้องอัดคลิปวิดีโอส่งแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทบทวนเพลงกันสักหนึ่งรอบนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนเพลง Goin' on a Lion Hunt นะครับ ทุกคนร้องพร้อม teacher เลยนะครับ เราจะร้องโน้ตเพลงหนึ่งรอบ แล้วก็เนื้อเพลงหนึ่งรอบนะครับ one two three four โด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 เลเลเลมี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 ฟาฟาซอนซอนซอนโดซอน โดซอน โดโดซอนซอนซอนฟาฟามีเลโด Goin' on a lion hunt walking through the jungle I'm not one bit scared If a lion comes maybe I will just drop down dead โอเคนะครับ นักเรียนหลายๆคนยังไม่คล่องท่อนนี้นะครับ ตรงนี้เราจะร้องว่า maybe I will just ร้องติดกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยว teacher จะร้องให้ฟังอีกหนึ่งรอบตรงนี้นะครับ Maybe I will just drop down dead แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือการทบทวนนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะอัดวิดีโอส่ง teacher นะครับ ให้นักเรียนฝึกซ้อมให้คล่องก่อนนะครับ แล้วค่อยอัดมาส่ง teacher นะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้านักเรียนคนไหนที่สอบเก็บคะแนนเพลงนี้ที่โรงเรียนแล้วนะครับ นักเรียนไม่ต้องอัดคลิปส่งแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ